คุณเดชคะ นี่มันปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะ ใครเขาสนใจเรื่องพวกนี้ นี่เป็นวิธีโปรโมทแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะคะ แต่บริษัทเรามีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอยู่แล้ว
คุณไม่เข้าใจไง ถ้าพวกคุณทำลายศาลพระภูมิหมด เมืองทั้งเมืองจะชิบหายหมด
ขอบคุณสำหรับความกังวลนะคะ แต่โครงการนี้มูลค่าหลายพันล้าน ยกเลิกไม่ได้หรอกค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีคะพี่
เราต้องหยุดพวกเขาด้วยวิธีของเรา ถ้าพวกนั้นคือประตู เราก็ต้องหาทางควบคุมมันให้ได้ เสร็จแล้ว หวังว่าจะทัน
เร็วกว่านี้ได้ไหมพี่
เฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่เอานะ
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้
พวกมันกำลังจะมาแล้ว
เราต้องทำตามพิธีเป๊ะ
เกือบไปแล้ว
เราทำสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
เหมือนจะ มั้งนะ
ๆ บางทีเรื่องงมงายมันก็ไม่ได้งมงายเสมอไป
ไม่คิดว่าจะได้ยินประโยคนี้จากพี่นะคะ
The anomaly has been contained, for now. Continue monitoring the keepers.